บ่อ่างบ่คำ น่ะอันนี้ยังอ่าง
อืม
นี่ของแท้อย่างนี้เนาะ
นี่ นี่
นี่ของแท้โอ้
อืมนี่มันแท้
ยังดูด้านดีเนาะ
อืม สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์เส้นของเขา ใหญ่ทุกท่านทุกคนทุกคนนะครับผมมื้อนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ นกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผมมื้อนี้ นกมาร้อง ขึ้นมั้งครับวันอาทิตย์หยุดงานนี่ครับ นกอยู่นี่ครับผมมา กับอาจารย์นุนะครับผมสองคนมื้อนี้สวัสดีครับอาจารย์นุครับ
สวัสดีครับ
เอาอะไรมามื้อนี้
เอาไอ้บิ๊กครับกับบักยิบมันครับ
เจ้าเบียกินวะ นี่เห็นวะ
เอานกมาเทศครับมึง
แน่นอน ครับผมลองเทศเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะออกล่าเบิ่งมื้อวันอาทิตย์หยุดงาน
ครับ ทายขนมาที่เตรียมไปเอามาไล่มันเป็นไง
ครับเดี๋ยวลอง ไปลองเบิ่งครับผมไปรอติดตามเบิ่งครับไปเป็นไง ครับผม
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you.
ครับ มื้อนี้ก็เอามาสองตัวแล้วครับผมผมก็เอาเจ้าหยิบมันมาครับผม อาจารย์นุเอาเจ้าบิ๊กมาเอาลองขึ้นเบิ้งนกอีเดียน มาแล้วครับนกมาแล้วเอ้า โอ้ นกขนาดคันอยู่บินมาแล้วโอ้ยหาย กำลังเห็ดคลิปแล้วเบิ้งครับ นี่ครับผม เอาเจ้า หยิบมันมาเลยครับ เดี๋ยวเราติดตามเบิ้ง โอ้เจ้าหยิบมันมา ครับ ลองติดตามมาครับผม มาสิมานเมื่อมื้อนี้ นี่ครับรอติดตามมาครับผม เอาแล้วครับผมครับเอาแล้วเอาแล้วครับคูด้วยกันแล้วครับผม คูแล้วใส่กันแล้ว เหยียบมาครับรุ่นนะครับ เจ้าบิ๊กเลยครับผม เจ้าบิ๊กอาจารย์โน่ครับผมเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โอ้ ใส่กันแล้วครับผม รุ่นมั้งครับเหยียบวะ โดด จะวิกดึงอยู่ครับ วิกดึงอยู่ เจ้าวิกนี่เสียงกลางๆนะครับแม่นบ่
เห็นปะ คือบ่ได้ยิน
มัน เออนี่
ทับทับ จับโดด โดด
เจ้าวิก
โดด ทับ
เรียบร้อยครับผม ไปหาบานนี่ หนึ่งแต้มครับผมเจ้าวิก ปลดล็อกเลยครับผม ไปอาจารย์โน นี่ครับผม เจ้าวิกนะครับ เจ้าวิกอาจารย์โนนะครับผมทีมงานนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่ครับผม หนึ่งแต้ม ว่าแล้วว่าต้องว่าพลาดว่า ว่ามีพลาดใหม่นี่ เอาลงมาเบิ่งครับถุงออกมาแล้วถุง
ถุงอยู่กระเป๋า
ว่าแล้วตัว ครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับเจ้าบิ๊ก ปลดล็อกได้แล้วหนึ่งแต้มมาของแท้ครับผมนี่จิก โอเคครับผมเก็บนกไปล่าต่อ อืมครับผม สรุปรอบเช้าก็สิได้แต้มเดียวเลยครับ เบื้องทรง นกบ่ไอเลย เดี๋ยวลองเบิ่งครับเพียงไว้นี่ก่อนให้เฮ็ดกับข้าวกินก่อน แต้มเดียวเท่านั้นวันนี้ เดี๋ยวลองเบิ่งรอบคอนบายครับผม นี่ครับ เจ้าบิ๊กเฮ็ดได้แต้มเดียว ตอนนู้นแกงผักขี้เหล็กวัววะเฮ็ดยังอยู่นี่แกงผักขี้เหล็กติ
เออ
<laughs> เดี๋ยวลอง ลองเอาไว้นี่ก่อนครับขึ้นไปเบิ่งแถวนี้ก่อน ข้างบ้านนี่แหละ นกวัวเหรียญเลย
นกบ่ปากบ่อาย
วัวไอเลย
แจ้งพเนียดเด็ดเดี๋ยว
อืม ครับผมไป นี่ครับ ได้แต้มเดียวนี่ละมือนี่
เฮียใช่ไหม เฮียนี้เอา
พุงไว้นี่เลยนี่ครับข้างบ้านนี่แหละ ครับผม
เงี้ยไม่แบบเงี้ยไม่อยากปาก
นี่ครับ พักเที่ยงกินข้าว ก่อนค่อยออกล่าต่อวันนี้อาจารย์โนเฮ็ดอย่างกินอาจารย์โน
บาสิหนึ่งใกล้ครับ
นี่หนึ่งไก่ครับผมหนึ่งไก่บ้าน นี่ ลูกคนถอนขนตามเครื่องดูกันสองคนแล้วมือนี่ทีมงาน นี่ครับ
งานมาโอ้โหผม
ทีมงานมาบุครบ นี่ครับตำเครื่อง โอ้ยของแท้นี่
ปลาอะไรกัน ก็ไหวครับหากิน ครับกินเนี่ย
<laughs>
เรื่อง
สูตรเด็ด ตำเครื่อง หนึ่งโตเลยท่านว่าแม่นว่าอาจารย์
เอาเป็นตัวเลยครับสองคนแข็ง
หนึ่งโตเลยสองคน เอามันคนละขาสี่ขวดฟวดเลยนี่ครับผม หนึ่งไก่บ้านพร้อม นี่ กินเขาก็ทออกล่าไหม เอาเจ้าท้อง ท้องหยิบนี่ยังก็ท้องยอด
ต้องหยิบ
เอาเจ้าท้องหยิบออกล่า นี่ครับครูอ้างอ้างตลอด คือหัวน้อยเถอะอีพ่อแม่นกแม่นี่
ลูกแม่ก็จะคูดีแท้
นกแม่คือเรียนดีเนาะ นี่ครับผม มาอาจารย์น้องเฮ็ดได้มั้นี่เอาสุดฝีมือเลยอาจารย์เด้อ
<laughs>
สุดยอดเลยมั้นี่ หนึ่งตัวเนี่ยให้เป็นหอย
ไก่เถือกกับโมเมนไก่เมีย เฮ็ดยาก ขนบัวหลาย
ไก่กำลังสินมตัวนี้
ไก่สามสี่เดือน
ปุ่นนกก็กู้กู้แล้วนกขึ้นในหุ่นแล้วปุ่น เดี๋ยวรอติดตามครับพร้อม นี่ครับหนึ่งไก่มันหนึ่งไก่บ้านบาทเนี่ย หนึ่งแซ่บ นี่หนึ่งเป็นโตเลย นี่ครับ ตัวเล็กพัน คัดประกอบอาหาร จานุว่า ครับเดี๋ยวรอติดตามครับขอให้เขากัน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไรนี่ครับ หนึ่ง ไก่บ้าน หนึ่งตัวอาจารย์นุว่า <laughs> ไก่บ้าน
หนึ่งแต่เนี้ยเขาว่า
ฮะ
แต่เนี้ย
หนึ่งแต่แหกเตี่ย เบอร์หนึ่งแต่แหก เฮ็ดบุญนี่ผู้ใหญ่แต่แหกนี่ อันนี้หนึ่งหนึ่งเป็นตัวแล้วครับเดี๋ยวลุ้นกันครับโอ้ย แทนแทนแทน
หนึ่งแต่เนี้ยครับ
โอ้ สีสันสุดยอด มาเด้ออาจารย์ท่านไหนว่ามาเสียใจเด้อ โอ้โห
ได้ลงให้จานเทียนมาเนี่ย
สุดยอดนะครับ โอ้ยยังไงยังไง นี่นะครับ เขาเรียก ปลดระวัง หยุดงานแค่หนึ่งมาเจอกันโอ้ฮอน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  หยุดงานมาเจอกันหาเห็ดกับเขากับน้ำกินตัว สุดยอดครับหนึ่งไก่หนึ่งเป็นโต เอาครับแต้มที่สองมาแล้วครับผมไปเห็ดกับเขาอยู่ข้างใน มาลุ้นกันว่าแม่นบ่บ่ได้ยินเสียงจากนกเขาหรือนกหยังเร็วนี่ เขาไฟบ่ ขี่กระตือกบ่ อาจารย์โนเลี้ยงแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วว่าซั่น นั่นครับ หอยอันตอนเนี่ย แม่นนกเขาใหญ่บ่ครู แม่นนกบ่
ตัว ไหน ตักนกไหมเนี่ย
<laughs>
ได้เปล่า ได้เหรอ
นั่นครับแม่นโอ้นกเขาใหญ่อยู่หรอก สีนี่
ลูกมันบ่ลูก
ฮะ
ทีนี้ลูกนกอ่ะ
ลูกนกติเอาลงมาเบิ่งแม่นเด้อครับผม นั่น แต้มที่สองครับผมเจ้าหยิบมัน แต้มแรก เจ้าบิ๊ก ว่าได้ยินหอดเสียง ลงมาลุ้นมันครับ อะไร ลูกนกอีหลีตัวละ มันแต่ลูกนกอีละ แม่นนกอยู่ครับใส่เบื้องหน่วยอาจารย์ ลูกนกเนาะ ไปไปปลดพุ่นครับแดดฮ้อนพวด นกสาวนกนุ่ม จะเบียกใส่อยู่พุ่นโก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 อยู่พุ่น ปลดลอกได้แล้วมันนี่สองแต้ม มันเนี่ย มันเนี่ยไม่สาวไม่ได้นี่ พุ่นน่ะสติกเกอร์ยังติดอยู่พุ่น ต้องใส่สูตรนี้ครับไปนั่งเพ่งไว้หรอก ปวดสายตา
ยังก็ โอ้มันขานี่ตัวนี่
มันของโอ้มันของนี่ตัวนี้
บ่เป็นตาใส่เลยนี่
นี่ครับเจ้าหยิบมัน ปลดล็อกเลยแล้ว ลูกนกโอ้ตัวผูอะตัวผูยังขาไหม
โอ้ขามงามเลยครับ
ขาใหญ่ขามเข้ม นี่ครับ เจ้าหยิบมัน หวนเจ้าบิ๊ก ครับลองมึงดู ได้ว่า
ตัวอะไรขึ้น เนาะ
อืม ลูกนกขนแล้วนั่นแบบ
กุกกุกเลยครับ
มันกุ๊ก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 อยู่
โอ้ ผูครับผู
ผู้แทนวะ
อืมตัวตะเกียบตีดมาครับแข็งพุก
หยิบมา
เก็บครับเก็บลูกน้องครับเพื่อไปรุด
นี่นี่เป็นตัวสุดตัว
อยู่นี่ ตัวตัวไหนอะไรเป็นตัวตัวครับเบิ้งแข็ง
โอ้ขาใหญ่
ตัวผู้ครับ
มันกำลังฉีด ฉีดเป็นนม นี่ยังวะ
ตีก็ขึ้นบ่สุดมีอย่างดีบ่
โอ้เลียดแตก ฮะ โอเคครับผม เราลองไปขึ้นบ้างไหม เอาไปเฟียงเอาไปใช้ต้นไหม
ใส่ต้น ตีนเป็ดโอ้ตัวไหนว่าขึ้นอยู่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมคลิปแรก ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้ว่าอาจารย์ ที่เขามารับชมไม่ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ